สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถแล้วนะคะ
ไหนมีผู้ชมมีผู้ไปกี่ท่านครับมีผู้ไปกี่ท่านเอ๊ะ ขยับมาด้านหน้าครับขยับมาด้านหน้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็นิ้ว
นี่นี่นี่มีข้างหน้าอีกสองท่านครับ ไปไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปทะไป พระพุทธชินราชค่ะ
อ๋อพระพุทธชินราชเหรอคะไปไหว้พระเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วนะคะ
ไหนทางไหนคะ ไปทางไหนคะ
ไปทางโน้น
มานำไป
ไปเลย
วัดอะไรคะสรุปว่า
วัดพระพุทธชินราชค่ะ
ไหนมาพูดกับกล้องหน่อยวัดอะไรนะคะ
วัดพระพุทธชินราชค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ไปค่ะนำพาไปเลยค่ะ
นี่ มาดามาด้วยค่ะ ทางนู้นค่ะ
เคยมาป่ะคะวันนี้ แล้วนี่หนูเคยมาวันนี้ป่ะคะ
ไม่เคย
เหรอ ไกลไหม
ไกลมาก
นั่งรถมากี่ชั่วโมง
นั่งรถมาหลายชั่วโมงเลย
รู้ป่ะ
หลับเลยป่ะ
หลาย
ไปทางไหนอ่ะเดินนำไปเลยเดินนำไป
เรา
เราต้องมาคัดกรองก่อนค่ะ เดี๋ยวคนน้อยเปลี่ยนเป็น
ถึงป่ะมาเดี๋ยวพ่อช่วย มาเดี๋ยวพ่อช่วย อ่าหยิบหยิบดอกไม้เลยค่ะ
บัว บัวไม่ต้องเลือกสี
เราต้องเลือกสีให้ มา
อยากได้
คุณแม่ค่ะ บาย
เรากำลังจะไปโบสถ์ตรงนู้นนะคะ
เอาเอาเอา
อ่าอ่าเอาดอกไม้ไปไหว้ไปไหว้ที่พานค่ะ
ก่อนลูก ไปเราเข้าไปในโบสถ์กันเลยไป
ไปไป
เราทองแม่อะ
นี่
ของแม่อยู่ที่มือลูกไง
อ๋อคนนี้ของแม่นะ
ใช่แปะก่อนไหมนี่เขาแปะกันข้างหน้านะคะ
อ๋อเหรอ
เขาแปะองค์พระกันข้างหน้านะคะแล้วลินไปกับแม่ค่ะ
มามาขอแปะทองก่อน
นี่ จุดไหว้พระจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ปักธูปด้านนี้ นะครับปิดทองด้านนี้ก่อนที่จะเข้าไปใน โบสถ์จริง ด้านนี้นะครับ
ติดค่ะไป
อ้าวทีนี้เข้าโบสถ์จริงกันเลยอ่าลดาลลินเชิญค่ะนำเลยค่ะ
เข้าโบสถ์กันเลย
เราจะข้างข้างไหนฮัลโหล
อ้าวทีนี้ต้องเอารองเท้าไปฝากด้านซ้ายนะครับ
ทางออกเท่านั้น
รองเท้าต้องเอาไปฝากด้านซ้ายครับรองเท้าต้องเอาไปฝากด้านซ้ายครับ
ด่วนครับแต่ลูกที่เราเล็กกันครับ รองเท้าฝั่งนี้ครับ
นี่มาถึงแล้ว
มาแบบนี้
อ่า มาถึงแล้วครับ สำหรับองค์พระนะครับ วันนี้เรามามีพิธี นี่ครับ เว้นวรรค แบบ New Normal ครับไหว้พระแบบ New Normal
ตอนนี้เรากำลัง เหรอ เราก็กำลังรอพ่อไหว้พระอยู่
ไหนคะ ไหนคะอันนี้ลลินถ่ายเองใช่ไหมคะ นี่ค่ะหลวงพ่อ อ่ามาเราค่อยๆเดินออกจากวิหารอย่างสุภาพนะคะ นี่ไม่ได้มาไหว้ที่พระพุทธชินราชแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ไกลด้วย อ่า ออกทางนู้นค่ะเดินตามลูกศรไปเลยค่ะ นี่หันไปไหว้พระอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าเรียบร้อยออกจากโบสถ์ค่ะออกทางด้านนี้ค่ะ อ่าเลี้ยวขวาออกไปเลยค่ะเลี้ยวขวาตามทางออกไปเลยค่ะ เลี้ยวออกไปเลยค่ะ
นี่
ใช่ค่ะเลี้ยวออกทางนี้แหละค่ะ ค่ะอันนี้เรียบร้อยค่ะ
อืม
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนคงไม่เห็นนะคะ
เดี๋ยวเขาออกมาเขาปล่อยปลานี่แหละ
ทุกคนคงไม่เห็นนะคะนู่นหลวงพ่อ นู่นในโบสถ์เลย แต่ว่าสายตา ดีก็เลยมองเห็นมันอยู่ตรงนู้น ไกล
ใช้ใช้สายตาที่เขา
ไป ไปน่าจะเอาร่มไปกางให้ร้านนานู่นน่ะ
เดี๋ยวเราข้ามถนนกันนะคะ
อืม
ไปเลย
อืมไม่ถูกตัว
อัพ อันนี้ <laughs> ระวังตกนะเนี่ย ต้องระวัง
มีปลาหมอป่ะครับ เอาเอาปลาหมอครับ ตัวอะไรอ่ะ ถุงละร้อย ปลาหมอถุงละร้อย
อ่าลุงนกยังฟานะคะห้าสิบบาทค่ะไหมคะ
โอเค เอาแค่ปลา
โชคดีนะคะ ให้ร่ำให้รวยถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
ครับ แป๊บนึงนะครับ
ขอให้ปลาไม่ตายที่อื่น
แล้วอ๋อแล้วเล่นอัดอยู่ใช่ไหมคะ
ปลาไม่ตายที่นี่
เอาดึงนี่ออกนะคะ
อ่ะ
โอเค
หนูอัดอยู่
ไม่ถูก
และอาตอนปล่อย
อ่าเดี๋ยวแล้วลินเป็นคนปล่อย
ปล่อยอะไรคะนาย
ปลาไหลถุงเท่าไหร่ปลาไหล
ปลาไหลตัวละร้อยคะนาย
ปลาไหล
อ่าถือให้ดีลูกถือให้ดีอ่าเดินไปเลย เดินไป
ปลาไหลเขาจะไปแกง
โอ้ลงไปยันนู่นเลยนะคะ
ปล่อยตัวเดียวพอ
ปล่อยปลาลงไปยันนู่นเลยนะคะ
ลงไปอีกซ้ายมืออีกลูกซ้ายมือกระไดขั้นร้อย
นี่นี่ลูกนี่ค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ยหนูกลัว
ลดาส่งตัวแทนไปไหมคะหรือว่าจะลงไปด้วย
ไม่ลงค่ะ
โอเคเดี๋ยวส่งตัวแทนเป็นพี่ลลินลงไปนะคะ
ของนี่นี่ผักสัพเพสัตตาด้วยนะ
พี่ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวอัดคลิปใหม่โอเคค่ะ
นี่นกคอยกินปลาอยู่นะ
เฮ้ยต้องไม่ให้มันกินเนี่ย นี่นี่วันนี้ส่งตัวแทนเป็น
มีนกคอยกินปลาอยู่
พี่อลินนะคะส่งตัวแทนเป็นพี่อลิน
อุ้ย
เออเออค่อยถือมาค่ะ
ปลามันอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ปลามันอยากลงน้ำแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวอย่างนี้ลงไปเราต้องไล่นกไปก่อนนะครับ
มันเห็นน้ำเหรอ อืม
ถ้าไม่ไล่นกไปนี่ อาจจะไปกินปลาเราได้ ก็ให้เดินนะคะ ก็ให้เดินนะคะ
นกอะไรเนี่ยนกกระยางเหรอ
ใช่นกกระยางค่ะ โอเคค่ะ
นกกระยางมันชอบกินปลา
โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวให้พี่อรินทำหน้าที่ถือกล้องนะคะ ให้พี่อรินทำหน้าที่ถือกล้องเดี๋ยวคุณพ่อปล่อยให้นะคะ
ปลาปล่อย หนูไล่ด้วย
อ่าดูในกล้องไว้นะคะ
ไล่สักนิด
ดูในกล้องไว้นะคะ
พี่คะเดี๋ยวผมถือกล้องให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับลูกอ่าสัพเพสัตตาครับ
พี่เป็นไล่นกขนาดเผื่อนกว่ากินปลา
สัพเพสัตตาลลิน สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอ่าเวลาโหนตุจงเป็นสุขสุขเถิด
พี่ซื้อปลาในถุงละยี่สิบ
อย่าไปได้มีเวรในการแล้วกันเลย
เอาไม่ซื้อ
อันนี้ข่าวโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีการเกิดเลย
ระวังเรื่องหนักโดดระวัง
สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ขอทิศโสมันโสสดนะครับ
น้ำความช่วยเด็กซื้อปลาในถุงยี่สิบนะคะมาอาหารเลี้ยงนกอาหารในฟาร์มนะครับถึงละยี่สิบ
ข้าในเวรนะครับขอให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ
นะคะช่วยหนูหน่อย หนูขายไม่ได้นะครับที่ถุงกลางนะครับ
แล้วนี่ระวังลื่นลูก ระวังลื่นนะลูก
บ๊ายบาย
ครับพี่เด็ก
ลงปลาลงน้ำไปนะ
โอ้โอ้
โอ้มีมีตัวหนึ่งติดอยาก ยังไม่อยากลงเหรอ ไปละ อย่าให้ถุงลง
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ไปบ๊ายบาย และแด แดแด เออว่าไง ฮะ อย่ามองกล้องหน่อยฮะว่าไงคะ เมื่อคืนเรากลับมาแล้วนะคะ คือพี่หัวถึงหมอน ก็คือหลับเลยพี่ยูนิคอร์นนะคะ เย็ดดา เดี๋ยว วันนี้พี่จะไปว่ายน้ำนะคะเดี๋ยวเย็นนี้ กลับมา บอกนะคะ